คุณแน่ใจแค่ไหนว่าความทรงจำที่คุณเชื่อว่าเกิดขึ้นจริง มันจริงแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรื่องราวในอดีตที่คุณจำได้ เหตุการณ์สำคัญในชีวิต ใบหน้าผู้คน คุณมั่นใจแค่ไหนว่าสมองของคุณไม่ได้สร้างเรื่องขึ้นมาเอง สิ่งที่น่าตกใจคือ นักวิทยาศาสตร์ด้านสมองพบว่า ความทรงจำของเราไม่ได้เชื่อถือได้อย่างที่คุณคิด ในวันนี้ไขปริศนาสมองจะพาคุณดำดิ่ง สู่ความลับที่น่าตกใจที่สุดอย่างหนึ่งของสมอง นั่นคือปรากฏการณ์ False Memory หรือความทรงจำที่ผิดเพี้ยน ปรากฏการณ์ที่อาจทำให้ทุกสิ่งที่คุณเคยเชื่อ สั่นคลอน และทำให้คุณต้องตั้งคำถามใหม่กับความจริงที่คุณรับรู้ ก่อนอื่น เราต้องเข้าใจก่อนว่า ความทรงจำของเราไม่ได้ทำงานเหมือนกล้องวิดีโอที่บันทึกเหตุการณ์ทุกอย่างไว้เป๊ะๆ สมองไม่ได้แค่เก็บความทรงจำ แต่สมองสร้างมันขึ้นมาใหม่ทุกครั้งที่คุณนึกถึง ลองจินตนาการดู ความทรงจำไม่ใช่การเปิดเทป แต่เป็นการประกอบจิ๊กซอว์ขึ้นมาใหม่ทุกครั้ง ที่คุณพยายามจดจำ ในแต่ละครั้งที่คุณนึกถึงเรื่องราวในอดีต สมองจะทำการดึงชิ้นส่วนข้อมูลจากส่วนต่างๆ มาประกอบกัน ซึ่งรวมถึงอารมณ์ ความรู้สึก ประสบการณ์และความรู้ใหม่ๆ ที่คุณได้รับเข้ามาในภายหลัง และแน่นอน เมื่อสมองต้องประกอบจิ๊กซอว์ใหม่ทุกครั้ง ก็มีโอกาสที่จะหยิบชิ้นส่วนที่ผิด หรือเติมเต็มช่องว่างด้วยชิ้นส่วนที่ไม่ได้มีอยู่จริง นี่คือรากฐานของสิ่งที่เรียกว่า False Memory หรือความทรงจำที่ผิดเพี้ยน ไม่ใช่แค่การลืม ที่คุณแค่ดึงข้อมูลไม่ได้ แต่ False Memory คือการที่คุณดึงข้อมูลที่ผิดขึ้นมา และที่น่ากลัวคือ คุณเชื่อว่ามันคือความจริง นักวิทยาศาสตร์ที่บุกเบิกเรื่อง False Memory อย่างจริงจัง และทำให้โลกต้องตกตะลึง คือศาสตราจารย์เอลิซาเบธ ลอฟตัส เธอทำการทดลองที่พิสูจน์ให้เห็นว่า ความทรงจำของเราสามารถถูกชี้แนะ หรือปลูกฝังได้ง่ายกว่าที่เราคิด ราวกับว่าสมองของเราเป็นดินน้ำมันที่ปั้นแต่งได้ หนึ่งในการทดลองที่โด่งดังที่สุดของเธอคือ การทดลองเกี่ยวกับอุบัติเหตุรถยนต์ ผู้เข้าร่วมการทดลองได้ดูวิดีโออุบัติเหตุรถยนต์ แล้วถูกถามด้วยคำถามที่แตกต่างกันเล็กน้อย เช่น รถชนกันอย่างรุนแรงแค่ไหน เทียบกับรถกระแทกกันแรงแค่ไหน ผลลัพธ์ที่น่าตกใจคือกลุ่มที่ถูกถามด้วยคำว่า ชนกันอย่างรุนแรง ไม่เพียงแต่ประเมินความเร็วรถที่สูงกว่าเท่านั้น แต่บางคนถึงกับจำได้ว่าเห็นกระจกแตก ทั้งที่ในวิดีโอไม่ได้มีกระจกแตกเลย นี่คือการพิสูจน์ว่า แม้คำพูดเพียงไม่กี่คำก็สามารถสร้างความทรงจำที่ผิดพลาดในสมองของเราได้อย่างเหลือเชื่อ และความทรงจำของพยานอาจไม่น่าเชื่อถืออย่างที่เราคิด ศาสตราจารย์ลอฟตัสยังได้ทำการทดลองที่ยิ่งไปกว่านั้น นั่นคือการปลูกฝังความทรงจำปลอมที่ซับซ้อนในชีวิตจริง ในงานวิจัยที่ชื่อว่า Lost in the Mall เธอได้หลอกผู้เข้าร่วมให้เชื่อว่า ตอนเด็กๆ พวกเขาเคยหลงทางในห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆ เธอใช้วิธีรวบรวมเรื่องราวในวัยเด็กจริงๆ ของผู้เข้าร่วมจากครอบครัวของพวกเขา แล้วสอดแทรกเรื่องราวปลอมๆ ที่ไม่เคยเกิดขึ้นจริง เข้าไปในชุดข้อมูลที่ผู้เข้าร่วมได้รับ และสิ่งที่น่าทึ่งคือ ผู้เข้าร่วมหลายคน เริ่มจำได้ถึงรายละเอียดของการหลงทาง ที่จริงแล้วไม่เคยเกิดขึ้นเลย บางคนถึงกับเพิ่มรายละเอียดที่พวกเขาสร้างขึ้นมาเอง เข้าไปในความทรงจำนั้น โดยไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่ามันเป็นเรื่องที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่ทั้งหมด นี่คือการพิสูจน์ที่น่ากลัวว่า สมองของเราอ่อนไหวต่อการชี้แนะมากแค่ไหน จนสามารถสร้างเรื่องราวขึ้นมาใหม่ และเชื่อว่ามันคือความจริงได้อย่างแนบเนียน และนี่คือจุดเริ่มต้นของการถกเถียงครั้งใหญ่ในสังคม ว่าความทรงจำของเราเชื่อถือได้มากน้อยแค่ไหน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในบริบทที่สำคัญอย่างยิ่งยวด แล้วปรากฏการณ์ False Memory นี้ส่งผลกระทบต่อชีวิตจริงอย่างไรบ้าง ผลลัพธ์ที่น่ากลัวที่สุดคือในคดีอาญา มีหลายคดีที่ผู้บริสุทธิ์ต้องติดคุกเป็น สิบ ปี เพียงเพราะพยานที่เชื่อมั่นว่าจำได้ถูกต้อง แล้วถูกสมองสร้างความทรงจำที่ผิดพลาดขึ้นมา หนึ่งในเคสที่โด่งดัง และน่าสลดใจที่สุด คือคดีของโรนัลด์คอตตัน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ เจนนิเฟอร์ ทอมสันถูกข่มขืน เธอจำได้แม่นยำว่าโรนัลด์คอตตันคือคนที่ก่อเหตุ เธอชี้ตัวเขาในชั้นศาลด้วยความมั่นใจอย่างเต็มเปี่ยม และแม้โรนัลด์คอตตันจะยืนยันว่าเขาบริสุทธิ์ เขาก็ถูกตัดสินจำคุกถึง สิบเอ็ด ปี แต่ สิบเอ็ด ปีต่อมา การตรวจ ดี เอ็น เอ ได้พิสูจน์แล้วว่าโรนัลด์คอตตันไม่ใช่ผู้ก่อเหตุจริง มันเป็นบทเรียนอันเจ็บปวดว่า ความมั่นใจในความทรงจำไม่ได้เท่ากับความถูกต้องเสมอไป ความทรงจำที่ผิดพลาดอาจถูกสร้างขึ้น โดยไม่ได้ตั้งใจจากคำถามนำของตำรวจ หรือการชี้แนะจากภาพถ่าย นอกจากนี้ในวงการจิตบำบัดก็มีการถกเถียงอย่างหนัก เกี่ยวกับการกู้คืนความทรงจำที่ถูกกดทับ โดยเฉพาะเรื่องราวที่รุนแรงในวัยเด็ก ในยุค แปดสิบ และ เก้าสิบ นักบำบัดบางคนเชื่อว่า ประสบการณ์เลวร้ายในอดีตสามารถถูกกดทับไว้ในจิตใต้สำนึก และต้องกู้คืนกลับมาเพื่อการบำบัด แต่ภายหลังกลับพบว่า หลายครั้งความทรงจำที่ถูกกู้คืนเหล่านั้น อาจถูกสร้างขึ้นโดยไม่ตั้งใจจากคำถาม หรือการชี้แนะของผู้บำบัดนำไปสู่การกล่าวหาที่ผิดพลาด และทำลายความสัมพันธ์ในครอบครัวอย่างมาก และที่ใกล้ตัวกว่านั้น คือ Mandela Effect ปรากฏการณ์ที่คนจำนวนมากจำเหตุการณ์หรือข้อเท็จจริงบางอย่างผิดไปจากความจริงเหมือนเหมือนกัน ราวกับว่า ประวัติศาสตร์ถูกเปลี่ยนแปลงไปแล้ว เช่น หลายคนจำได้ว่า Darth Vader พูดว่า Luke I am your father ใน Star Wars แต่จริงๆ แล้วคือ No I am your father หรือโลโก้ Fruit Loops ที่หลายคนจำว่าสะกดด้วย Fruit F R U I T หรือแม้แต่ชื่อของเนลสันแมนเดลาที่หลายคนจำได้ว่าเขาเสียชีวิตในคุก ทั้งที่จริง เขาได้รับการปล่อยตัวและเป็นประธานาธิบดี ก่อนจะเสียชีวิตในภายหลัง สิ่งเหล่านี้ทำให้เราต้องตั้งคำถามว่า ความจริงที่เราเชื่อมันอยู่ตรงไหนกันแน่ ปรากฏการณ์ False Memory ไม่ได้แปลว่าสมองเราไม่ดี หรือไม่น่าเชื่อถือเสมอไป แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของกลไกการทำงานที่ซับซ้อนและน่าทึ่งของมัน สมองไม่ได้แค่บันทึก แต่ยังตีความ สร้างสรรค์ และเติมเต็มช่องว่างเพื่อสร้างเรื่องราวที่เป็นความจริงในแบบของมันเอง ตามบริบทและความเข้าใจในขณะนั้น ดังนั้น ครั้งต่อไปที่คุณจดจำอะไรบางอย่าง โดยเฉพาะเรื่องราวที่สำคัญ หรือความทรงจำเก่าๆที่ผุดขึ้นมา ให้คุณลองตั้งคำถามดูว่า นี่คือความจริงแท้ หรือสมองกำลังสร้างสรรค์เรื่องราวให้คุณอีกครั้ง โลกแห่งความทรงจำของเรายังคงเต็มไปด้วยปริศนา และความลับที่วิทยาศาสตร์ยังคงค้นหาคำตอบไม่หยุดหย่อน แล้วคุณล่ะ เคยมีประสบการณ์ False Memory ที่น่าตกใจบ้างไหม มาแบ่งปันเรื่องราวของคุณได้ในคอมเมนต์ และอย่าลืมกดติดตามไขปริศนาสมอง เพื่อไขปริศนาสมอง และจิตใจมนุษย์ที่ยังไร้คำตอบไปด้วยกัน ทุกวัน